ที่สมัครสมาชิก Qyou ง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าสู่ระบบกันก่อนเลยนะครับ กรอกรหัสสมาชิกแล้วก็รหัสผ่านกดเข้าสู่ระบบครับ พอเราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเห็น จุดด้านบนนะครับ จุดด้านบน ตรงขีดตรงนี้สามขีดเห็นไหมครับ สีเทาๆจางๆเนาะ เราจิ้มเข้าไปครับ เสร็จแล้วเข้าไปตรงคำว่าข้อมูลธุรกิจครับ ข้อมูลธุรกิจ โครงสร้างทีมงานครับ จิ้มเข้าไปครับที่คำว่าโครงสร้างทีมงานครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นคนที่อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นแนวแบบนี้นะครับ คือนะครับ เราจะวางตรงไหนเราก็วางไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ในการวางเนี่ยเราก็ต้องดูให้ดีๆนะครับ สอบถามผู้แนะนำให้เราให้ดีๆนะครับ แล้วว่าเรานะครับวางแบบไหนได้ประโยชน์ยังไงนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูวิธีการสมัครนะครับ เราก็จิ้มเข้าไปเลยครับ สมมติว่าเราจะวางตรงนี้ นะครับ ตรงขวามือสุดด้านล่างตรงนี้นะครับ เราก็จิ้มตรงนี้ไปเลยนะครับ จิ้มลงไปนะครับ ปึ๊บ เสร็จแค่นี้ครับ แล้วเราก็เข้าไปเลือกครับ นะเราก็เข้าไปเลือกนะครับว่า เราจะให้ใครเป็นผู้แนะนำนะครับ ถ้าเราเป็นผู้แนะนำเองเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะให้ใครเป็นผู้แนะนำเราก็สามารถที่จะจิ้มเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้เราก็กดเปลี่ยนนะครับ ถ้าเรานะครับในกรณีที่เราสมัครด้วยตัวของเราเองแล้วก็ให้เราเป็นผู้แนะนำนะครับ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ อ่าเราก็ใส่เข้าไปเลยครับ ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ข้อมูลส่วนตัวเราก็พิมพ์พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ชื่ออะไรนะครับ สมผมจะสมมตินะครับ นะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เราพิมพ์ชื่อนะครับ นามสกุล แล้วก็หมายเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิดนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปเป็นเป็นพศเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น นะครับ วันที่สิบสองนะครับ ขีด นะครับ เดือนอ่ากุมภาก็ศูนย์สองนะครับ ปีอะไรปี สองห้า นะครับสองศูนย์แบบนี้ก็ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จิ้มตรง ตรงเลขนี้นะครับอ่าเพศอะไรนะครับ เพศหญิง เพศชายเราก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็หมายเลขธนาคารนะครับ เราจะใส่ก่อนเลยก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ใส่นะครับก็ได้นะครับ ที่เน้นย้ำสำคัญก็คือในจุดที่ เป็นดอกจันนะครับ เราต้องคีย์นะครับ แล้วก็คีย์ที่อยู่ไปนะครับ คีย์ที่อยู่ คีย์ตำบลนะครับ คีย์ที่อยู่ตำบลอำเภอจังหวัด เสร็จเรียบร้อยก็กดยืนยันการสมัครข้างล่างนะครับ พอจะขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีรหัสสมาชิกขึ้นมาแล้วก็รหัสผ่านนะครับ <coughs> รหัสผ่านจะเป็นเลขสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนนะครับ ของผู้ที่เราสมัครให้นะครับ ก็เราสามารถเข้าไปแก้ไขรหัสผ่านในภายหลังได้นะครับ เราก็กด เราก็จำตัวเลขนี้ไว้นะครับ แล้วก็กด ตกลงครับ เมื่อเรากดตกลงเสร็จนะครับ คนที่เราสมัครก็จะโผล่ขึ้นมาอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็แจ้งเจ้าตัวเข้าไปได้เลยนะครับ ว่าเราสมัครให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรณีที่เราสมัครให้ทีมงานนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิธีการสมัครเบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ ก็เรามาเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ผมโค้ชนิกร สวัสดีครับ